กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ของนักเรียนชั้นอนุบาล โรงเรียนหนองไผ่ผดุงกิจวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตสาม
มีแมลงตัวหนึ่งบินแล้วก็จมูกกระต่ายมันจึงปัด มันจึงปัดแมลงก็บินหนีไป If you happy and you know it, clap your hands.
จับเอวกดอก ฝนตกหนึ่งเมตร ฝนตกสองเมตร ฝนตกสามเมตร ฝนตกสี่เมตร ฝนตกห้าเมตร อ่าฝนตก
การจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กปฐมวัย การทำงานประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา กล้ามเนื้อมัดเล็ก พัฒนาการทางอารมณ์ พัฒนาการด้านสังคม และพัฒนาการด้านสติปัญญา
เก่งมาก นี่ไงของหนูอยู่นี่ไง
เด็กได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น รู้จักการรอคอยที่จะใช้อุปกรณ์ร่วมกับผู้อื่น และเรียนรู้การแบ่งปัน
สีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงค่ะ ติดเลยค่ะ ไปสีอะไร
อ่ะโบ๊ทสีอะไรครับ ต่อไปสีอะไรนะ เขียวแล้วก็อะไร เขียวแล้วก็อะไรครับ เหลืองภาษาอังกฤษว่าไงนะ
เก่งมาก
yellow
หยิบสีเหลืองเลย
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่าง ลักษณะ รูปทรง ความกว้าง ความยาว
มีกี่สีคะ
ขนาด
สายรุ้งมีกี่สีคะลูก เจ็ดสี
และได้เรียนรู้เรื่องสี การจัดกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัย เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้แสดงออกทางความคิด โดยผ่านบรรยากาศการจัดกิจกรรมที่เด็กๆมีความสุขและสนุกสนาน